เอ้า ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พี่สาวก็เอากับข้าวมาส่งอีกแล้ว หลานชายก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะทุกคน วันนี้พี่สาวเบลกับพี่เขยจะพาแม่ไปวัดนะทุกคนไปไหว้พระขอพรเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ร่างกาย เพราะว่าแม่เบลเองก็ไม่เคยไปวัดเลย ก็ทำงานอย่างเดียว แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนทำงานกับเข้ามานอนทำงานกับเข้ามาวัดเวิร์ดอะไรเงี้ยแกก็ไม่ได้ไปทุกคน วันนี้พี่สาวก็เลยจะพาแม่ไปไหว้พระขอพรเนาะแต่ว่าเบลไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าเบลมีงานที่ต้องทำเพราะเบลจะส่งของเนาะยังไม่ปลาร้าล่าสุดนะทุกคนปลาร้าไม่พอส่งจ้าเบลต้องให้น้องสะใภ้ส่งมาใหม่ทุกคนให้นางส่งมาให้ใหม่ทุกคนมันไม่พอส่งจริงๆมันเหลืออยู่แค่นี้แค่นี้จริงๆแล้วมันไม่พอเดี๋ยวแต่ว่าก็ส่งด่วนมาแป๊บเดียวก็ถึงนะเบลก็จะมาแยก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 แล้วก็ส่งให้ทุกคนได้รับความอร่อยกันทั่วถึงนะทุกคนแซ่บมากขนาดอยู่ที่เนี่ยคนที่เขาทำงานที่เนี่ยได้เป็นออฟฟิศเป็นแม่บ้านอยู่ที่รีสอร์ทเนี่ยทุกคนก็เห็นว่าเบลเอา น้ำพริกปลาร้ามาแช่ใช่ไหมแล้วป้าแกก็เลยถามว่าขอซื้อได้ไหมน้ำพริกปลาร้าอะไรทำขายเหรอเบลก็เลยว่าเบลทำขายส่งออนไลน์เนาะแกก็เลยขอซื้อเบลก็เลยบอกว่ามันหมดแล้วมันนี่มันยังไม่พอเลยแกบอกอ้าวทำไมหมดเร็วจังแสดงว่าต้องอร่อยแน่เลย <laughs> แต่มันก็อร่อยแซ่บจริงนะทุกคนเบลก็จะแพ็คของแล้วก็ เอาของไปส่งที่ไปรษณีย์เนาะทุกคนที่นี่ก็สายมากแล้วพอรอให้พี่สาวพาแม่ไปวัดแต่ว่าอดีเนี่ยกับเบลจะอยู่ที่ห้องแล้วก็แพ็คของอะไรให้เรียบร้อยเนาะตอนแรกพี่สาวบอกว่าฝนตกดีดีพอเบลกลับมาทุกคนแดดออกเฉยเลยฝนไม่ค่อยตกแล้ววันนี้ก็คือแดดออกหนักมากถ้าแดดมันออกก็คือร้อนสุดๆไปเลยจ้าแต่ถ้าฝนตกมันก็เย็นชุ่มฉ่ำแต่ว่าออกไปไหนไม่ได้ไงทุกคนฝนตกค่ะแต่ว่าแดดออกก็คือก็ดีแดดออกก็ดีเพราะว่าข้าวพี่สาวจะได้เจริญเติบโตเพราะพี่สาวบอกว่าถ้ามันไม่มีแดดมีแต่ฝนอย่างเดียวข้าวมันก็จะลอยแล้วก็มันจะเน่าถ้ามีแดดด้วยมีแดดฝนมีฝนด้วยอย่างเงี้ยข้าวมันก็จะเจริญเติบโตงอกงามสวยงามก็จะมีข้าวให้เรากินตลอดทั้งปีโอ้ยวิถีเกษตรกรก็คือเขาต้องมีความรู้แน่นนะทุกคนถ้างั้นก็ ปลูกข้าวไม่ได้นะเบลเองยังไม่มีความรู้แต่ว่าพี่สาวเบลก็คือได้ทำมาจากคุณตาด้วยเนาะคุณอยู่กับคุณตาคุณยายมาตั้งแต่เล็กก็คือพี่สาวจำได้ว่าทำแบบนี้แบบนี้นางก็เก่งนะทุกคนอาหารเช้าของเรานะทุกคนพี่สาวทำมาวันนี้ก็เป็นสตอเมนูของสตอแกผัดใส่ปลาแล้วก็ใส่กะปิเข้าไปด้วยอร่อยมากทุกคนกินกับข้าวสวยก็ดีข้าวเหนียวก็เลิศค่ะแต่ว่าบ้านเราปลูกข้าวเหนียวเราก็กินข้าวเหนียวนะทุกคนกินข้าวเหนียวก็อร่อยดีเหมือนกันกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเนาะพี่สาวพี่เขยก็จะพากันเดินทางไปที่วัดไปไหว้พระขอพรพาแม่ไป ไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ร่างกายจะได้ เวลาที่ไปผ่าตัดจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะนี่แหละก็เลยพากันไป แต่ว่าเบลไม่ได้ไปด้วยเบลจะแพ็คของรออยู่ที่บ้านเพราะว่าเบลมีงานต้องทำก็เลยไม่ได้ไป ให้น้องอนาไปแทนนะทุกคนน้องอนาก็คือติดพี่เขยเบลมาก ติดพี่สาวเบลมากไปก็ไม่ร้องไห้เลย เอานมกล่องให้กินเนาะทุกคนเป็นนมวัว ก็เอาไปด้วยแล้วก็กินไม่ค่อยงอแง แต่ว่าอาดินจะค่อนข้างติดเบลมากจะอยู่กับเบลซะมากกว่าไม่ค่อยไป ไม่ไปไม่ได้เลยว่าติดแม่มากแม่เดินหนีไม่ได้ต้องวิ่งหาตลอด ไปส่งของเสร็จกลับมานะทุกคนก็แวะเข้าไปในโลตัสเพราะพาพี่สาวไปซื้อกับข้าวเนาะกับข้าวที่บ้านเราก็ไม่มีก็เบลก็ซื้อให้ซื้อไก่ซื้อนู่นซื้อนี่ไปไว้ในตู้เย็นเพราะว่าพี่สาวทำกับข้าว แล้วก็เราก็กินไปด้วยกันไงทุกคนก็ซื้อหลายอย่างมากทั้งพี่สาววันนี้ทำปลาด้วยเอาปลาดอลลี่พี่สาวเบลติดใจปลาดอลลี่เพราะว่าวันนั้นเบลซื้อปลาดอลลี่ไปแกต้มยำให้กิน แล้ววันนี้ติดใจอีกบอกว่าเอาอีกเอาอีกก็จะเอาไปทอดนะทุกคนเอามาทอดใส่แป้งใช่ไหมแล้วก็กินกับข้าวเหนียว ลืมไม่ได้ก็คือแจ่วปลาร้าบองของเราจับไปแจ่วปลาร้าบองสาวเบลนะจ๊ะอร่อยมากทุกคน แล้วเบลก็เลยบอกพี่สาวว่าอยากกินแกงเส้น แกงเส้นแบบอีสานนะทุกคนเขาจะใส่วุ้นเส้นใส่โครงไก่ใส่น่องใส่ลูกชิ้นใส่ตีนไก่ ถ้าเราไม่มีแบบพวกลูกชิ้นแบบตีนไก่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ใส่ก็ได้ แต่สมัยนี้เราก็จะปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยกินกับข้าวเหนียวก็คือป๊าดแซ่บมากจ้านี่บอกไปก็น้ำลายย้อยไป ก็แบ่งให้แม่แล้วนะแม่กินถ้วยเล็กๆเบลก็เลยถามแม่ว่า แม่จะกินอีกไหมแม่ก็บอกว่าไม่กิน ถามหลานว่าจะกินไหมไม่กินน้องอนากินไหมไม่กินอาดินกินไหมไม่กินจ้ะเราก็จัดคนเดียวเลยจานหนึ่งกระปุก ตอนแรกก็มองอยู่นะว่าโอ้ยทำไมพี่สาวเอากระปุกเล็กมาให้จังเลย มันจะอิ่มไหมนะอะไรเงี้ยคนตั้งหลายคนทำไมเอากระปุกเล็กมาให้จังเลย แต่ว่าพอเทใส่ถ้วยเท่านั้นเลย <laughs> เต็มถ้วยเลยจ้ากล้องเขาน้อยขาแม่อีหลี <laughs> ถ้าพี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยกินหัวกันแล้วนะทำไมแบบเอามาให้น้อยจังเลย แต่พอจริงๆป้าจะกินเบิร์ดวันนี้ <laughs> เต็มถ้วยเลยจ้า แต่ก็กินนะทุกคนเบลชอบเบลอร่อยมาทีไรก็ต้องได้กิน พี่สาวเบลก็ทำให้กินนะพี่สาวเบลใจดีมากรักเบลมากจริงๆนะทุกคนรักเบลรักหลานรักทุกคนในครอบครัวเป็นคนใจดีป้าเหมือนกันใจดีมากใจเบลกับเบลเสมอ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ ไม่มีพี่สาวก็คือไม่ได้อิ่มท้องเลยวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะไม่เห็นเบลทำกับข้าวนะทุกคนเพราะว่ามาที่เมืองไทยก็พาลูกมาอยู่รีสอร์ทใช่ไหมก็ไม่มีที่ทำกับข้าวเลยก็นู่นแหละกลับไปอิหร่านนู่นแหละถึงจะเห็นเบลเข้าครัวเป็นแม่บ้านแบบเต็มตัว ถ้าอยู่อิหร่านก็คือเป็นแม่บ้านแบบเต็มตัวมากทำกับข้าวงานบงงานบ้านเนาะคือก็บ้านเรานะเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่พูดถึงอิหร่านนะทุกคน2-3 วันที่แล้วโทรคุยเล่นกับแม่ย่าแม่ย่าแกโทรมาเบลก็เลยถามว่าทำไมแม่แบบว่าไม่โทรมาอะไรเงี้ยเบลโทรไปก็ไม่ค่อยรับ แม่ก็เลยบอกว่าไม่ค่อยได้นอน แกบอกว่าหลานสองคนก็คือร้องไห้หนักมากทุกคนหลานแฝดสองคนก็คือร้องไห้ไม่ยอมนอนเลย แกโทรมาแบบได้แอบมาคุยที่ระเบียงแล้วก็ปิดประตูไว้ไม่ให้เสียงมันเข้าไปแล้วก็พูดก็พูดเบาๆเพราะว่าถ้าหลานตื่นก็คืออุ้ยเสียงดังมาก แล้วพี่สาวพ่อบ้านก็คือไม่ได้นอน พี่สาวพ่อบ้านก็คือไม่ได้นอนเพิ่งได้นอนหลับไปเพราะว่าหลานก็คือร้องไห้หนักมาก คงจะไม่มีประสบการณ์ทั้งคู่เนาะแม่ย่าเองอะตอนที่แกมีลูกก็มีคุณแม่ของแม่ย่านะคุณเขาเรียกคุณยายเนาะคุณยายทวดอ่ะเป็นคนเลี้ยงพ่อบ้านกับพี่สาว ก็แม่ย่าแกก็จะไม่ค่อยได้เลี้ยงเท่าไหร่แกก็จะเลยไม่แต่ตอนนั้นอ่ะแกเลี้ยงน้องอดินแกก็โอเคนะเบลว่า แกก็โอเคก็ทำได้แต่ว่าตอนนี้แม่ย่าแกอายุ63คงจะหลงหลงลืมลืมไปบ้าง บางทีเดินอยู่ด้วยกันนะแม่ย่าเบลก็คือแกก็จะมือสั่นเล็กน้อยนะทุกคนก็ความจำอาจจะแบบว่าลืมหลงหลงลืมลืมไปบ้าง แกก็จำไม่ได้แต่บางสิ่งบางอย่างก็จำได้แต่การเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยแกคงจะลืมไปแล้วแหละ เพราะว่าแกถามแกพี่สาวพ่อบ้านอ่ะถามว่าเบลอ่ะจะกลับมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะกลับมาช่วยเบลก็ได้ว่าเออตั๋วมันไปวันที่1กันยาเนาะเบลก็ว่าอดใจรอก่อนเดี๋ยวจะกลับไปช่วยเลี้ยงเบลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กแฝดเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายถ้าเป็นลูกเราเองเราก็จะมีเทคนิคในการทำมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะสัญชาตญาณของคนเป็นแม่ของน้องอดินกับอนาเหมือนกันมันเป็นสัญชาตญาณของเบลเหมือนกันว่าเบลต้องทำแบบนี้อดินชอบแบบนี้อนาชอบแบบนี้เบลก็จะดูนะว่าอดินชอบอะไรอนาชอบอะไรอนาเนาะชอบนอนที่อกแล้วก็แบบว่าน้องอนาน่ะจะชอบตื่นตอนกลางคืนแล้วก็เหมือนปวดท้องถ่ายท้องใช่ไหมพอถ่ายท้องเสร็จปุ๊บนางก็จะนอนหลับแต่เบลจะไม่ล้างตูดให้ลูกนะทุกคนยังไม่ล้างก็จะมาล้างอีกทีตอน6 โมงเช้าก็จะประมาณตี 5ใช่ไหมตี 5สักชั่วโมงให้นางนอนสักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะงั้นนางอารมณ์เสียนางก็จะงอแงหงุดหงิดเบลก็จะปล่อยเลยปล่อยให้นอนไปก่อนไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าทำแบบนี้ก็คือปล่อยให้ลูกนอนไปก่อนก็ประมาณ6 โมงเช้านางก็จะเริ่มแบบอยากกินนมมันอย่างเงี้ยเราก็ ตื่นขึ้นมาล้างเช็ดตรงเช็ดตูดล้างตูดให้น้องก่อนแล้วก็เอาน้องกินนมเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอันนั้นคือเบลทำแบบนั้นทุกๆวันในตลอดระยะเวลา2 เดือน3 เดือนก็คือทำแบบนั้นอยู่จนกว่าลูกจะแบบเปลี่ยนมองเห็นเราแล้วก็เปลี่ยนมัน3 เดือนมันก็จะเปลี่ยนไปอีก2 เดือนมันก็จะเปลี่ยนไปอีกเด็กๆอ่ะเขาก็จะเป็นกันอย่างนี้เบลก็จะเลี้ยงลูกแบบนี้ตามสัญชาตญาณตามสถานการณ์ที่ลูกชอบอดินจะไม่เหมือนกันอดินก็จะมีอีกอย่างหนึ่งอดินก็จะแบบ เปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนแล้วก็ค่อยนอนอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยกินนมแล้วก็นอนไม่ค่อยวุ่นวายกินเก่งน้องอดินกินเก่งมากอนาก็จะเป็นเด็กผู้หญิงก็จะอ้อนๆหน่อยก็จะคนละอย่างแต่ว่าเด็กน้องแฝดสองคนอ่ะเบลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าพี่สาวบอกไม่ได้นอนเลยเหนื่อยมากแล้วก็แบบลูกร้องหนักมากไม่รู้จะอุ้มวิธีไหนก็อุ้มเดินก็ไม่หายเบลคิดว่าน่าจะร้อนแหละ มันน่าจะร้อนเพราะว่าแม่ย่าแกกลัวว่าหลานจะไม่สบายยิ่งมาเวลามาหาเบลนะ อาดินอะถอดเสื้อแป๊บเดียวรีบไปใส่เสื้อรีบไปใส่เสื้อแกบอกงี้รีบไปใส่เสื้อเลยรีบไปใส่เสื้อเลยเดี๋ยวไม่สบายหนูเบลเลยบอกว่าอุ้ยให้กลับด้านเสื้อสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะใส่อยู่ยังไม่ถึงวินาทีเลยแกก็เลยขำเบลเอ้ยจะตื่นเต้นอะไรนักหนาเบลก็พูดอย่างนี้แป๊บเดียวนะทุกคนแกแบบกลัวเด็กป่วยแกแบบโดนลมนิดหน่อยกลัวไม่สบายคิดว่าบ้านที่ iran ก็อากาศร้อนนะเบลคิดว่าแกคงจะไม่เปิดแอร์เลยแหละคงจะเปิดแต่พัดลมมันร้อนนะทุกคนมันร้อนมาก ถ้าเบลกลับไปเนี่ยไม่เปิดแอร์คงจะได้แบบได้คุยกันอยู่แหละจริงๆนะเบลก็ไม่ชอบเหมือนกันว่าถ้าไม่เปิดแอร์ก็มันอยู่ยากนะมันร้อนแต่ว่าแกน่ะชอบเอาหลานน่ะไปใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวมันร้อนอ่ะเด็กคงจะร้องไห้แบบอยู่ไม่ได้หรอกแบบนั้นนะมันอึดอัดเนาะ ตอนที่เลี้ยงน้องอดินออกมาใหม่ๆก็เป็นลูกคนแรกเบลกับแม่ย่าก็ยังมีหยุมหยิมทะเลาะกันอยู่นะทุกคนนี้ก็ยังมีแบบอันนั้นไม่เข้าใจกันเราเป็นแม่เราจะเอาแบบนี้คนแก่เขาก็จะเอาแบบนั้นอะไรเงี้ยก็มีแบบหยุมหยุมกันบ้างแต่ว่าพ่อบ้านเป็นคนกลางนางก็ประสานงานไว้ไม่ให้แบบว่าอะไรกันแต่ว่าเบลก็โอเคโอเคไม่เป็นไรก็เอาเวลาที่แม่ย่าอยู่ก็เอาตามแม่ย่าก่อนแม่ย่ากลับเราก็เอาตามเรา เราก็ทำแบบนี้เรามันก็เลยอยู่ได้ไงทุกคนแต่ว่าถ้าเอาแต่แม่ย่าอย่างเดียวก็คือมันก็ขัดใจเรามันก็ขัดใจแม่ย่าด้วยเอาแฟร์กันทั้งคู่แม่ย่าอยู่ที่นี่ประมาณ20วันให้แกกลับไปเราก็ทำตามวิธีของเรานี่ก็คือเทคนิคของเบลในการใช้ชีวิตนะไม่งั้นก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เบลก็เลยแบบนี่ไปแต่ว่าถ้าเป็นน้องแฝดหรือถ้าเบลไปช่วยเลี้ยงเบลอาจจะไปช่วยอุ้มเบลไม่ได้แบบไปแบบว่าเอาอะไรมากมายหรอกเบลคงจะไปอุ้มแหละแต่ถ้ามันร้อนมากจริงๆก็คงจะต้องพูดนะ <laughs> จริงๆนะทุกคนแม่ย่าแกไม่ชอบอากาศที่มันแบบเย็นๆเพราะแกเป็นคนอายุเยอะก็จะขี้หนาวไงทุกคนแต่ว่าเราก็ยังไม่อายุเยอะเท่าแกเราก็จะร้อน เด็กๆเหมือนกันน้องอดินเหมือนกันถ้าร้อนมากๆก็จะเหนื่อยร้อนไม่ไหวก็ต้องเปิดแอร์อยู่ในแอร์เด็กเด็กน้องแฝดสองคนก็คงจะเหมือนกันนะเบลก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูก่อนว่าทำไมถึงงอแงเหมือนกันพี่สาวก็เอาไม่อยู่แต่ว่าการเลี้ยงลูกที่ประเทศ iran นะทุกคน ญาติของบ้านพี่สาวก็เขาก็จะไม่มาช่วยกันนะนอกจากเป็นแม่หรือว่าเป็น น้องสะใภ้อย่างเงี้ยก็จะบางคนน้องสะใภ้ก็จะไม่มาช่วยด้วยซ้ำก็จะมีแค่ตัวเราเองกับแม่เราแค่นั้นแหละแต่ว่าอันนี้ก็คือเราก็สนิทกันกับแม่ย่าแล้วก็พี่สาวมากๆเลย เราก็เลยคุยกันได้ทุกเรื่องเราก็เลยไปช่วยกันทุกๆทางเวลาที่เบลคลอดลูกเหมือนกันพี่สาวกับแม่ย่าก็มาช่วยเบลแล้วว่าตอนพี่สาวเลี้ยงไม่ไหวเราก็จะไปช่วยพี่สาวเหมือนกันเนาะช่วยกันหนึ่งร่วมไม้ร่วมมือกันนะทุกคนกินข้าวอิ่มหนำสำราญทุกคนกินของคาวแล้วมันจะขาดของหวานไปได้ไงเราก็ต้องตามด้วยมะขามขอบคุณพี่ FC มากๆเลยนะคะที่ส่งมะขามหวานมาให้เบลนี้รอบที่2พี่สาวบอกว่าอยากจะให้ครอบครัวที่บ้านที่ภาคอีสานได้ชิมมะขามหวานจากเพชรบูรณ์ด้วยนะทุกคนอร่อยมากกินทีไรก็อร่อยทุกทีแม่เบลนี่กินไปเยอะมากเลยนะทุกคนแล้วพี่สาวก็ได้ชิมบอกว่าอร่อยมากเนื้อแน่นแบบมันไม่ มันไม่แบบว่าไม่เน่าไม่อะไรเลย มันมีเต็มทุกลูกอะอร่อยมากเลยทุกคนมะขามหวานกินกับข้าวเหนียวโอ้ยคิดถึงยายเบลเลยทุกคนยายเบลชอบชอบอันข้าวเหนียวแล้วก็ใส่มะขามหวานเข้าไปแล้วก็บี้บี้บี้แล้วก็กินแกบอกอร่อยมากข้าวเหนียวบายบักขาม คนอีสานเขาเรียกอย่างนี้ทุกคนอร่อยอร่อยจริงๆเบลก็กินตลอดแต่ว่ากินเยอะไม่ค่อยได้เดี๋ยวน้องอนาท้องเสียเนาะก็กินไปอยากจะกินหมดสักถุงนึงเลยแต่แม่เบรกไว้ก่อนแล้วก็เลยโอเค ไม่กินก็ได้กลัวว่าลูกจะท้องเสียเนาะใครที่สนใจมะขามหวานก็อย่าลืมไปอุดหนุนนี่กันจ้ามะขามหวานจากเพชรบูรณ์อร่อยมากทุกคนสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะ สั่งซื้อปลาร้าครีมทาหน้าน้ำพริกไตปลาสตอทักหาเบลได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ก็ good night ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ